ค้นไฟล์ในอีเมลอันที่
สวัสดีครับผม วันนี้มาแนะนำนะครับสามเหรียญเลยทีเดียวนะครับผม เป็นหลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอกนะครับผมอยุธยา ทายาทพุทธาคมของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก วันนี้นำมาเสนอเป็นเหรียญสัมฤทธิ์ผลนะครับผม เป็นสามเนื้อสามแบบนะครับ เดี๋ยวให้ชมทีละองค์นะครับผม องค์แรกเลยนะครับผม องค์นี้เป็นกล่องสีเขียวนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญนวะนะครับ เป็นเหรียญเนื้อนวะ นวะหน้ากากเงินนะครับ จำนวนสร้างร้อยเหรียญนะครับผม อันนี้เป็นด้านหลังหมายเลขห้าสิบสามครับผม เหรียญสัมฤทธิ์ผล หลวงพ่อแม้น วัดหน้าต่างนอก รุ่นนี้ปลุกเสกหลายปีนะครับผม คือหลวงพ่อท่านมีดำริจะสร้างพระธาตุศรีบางไทรนะครับ ท่านก็พอสร้างเสร็จปุ๊บท่านก็ ระหว่างการสร้างท่านก็ทำการสร้างเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ปลุกเสกจนกว่าพระธาตุจะเสร็จนะครับ พอพระธาตุเสร็จ ก็นำเข้าไปปลุกเสกในพิธีใหญ่ในองค์พระธาตุอีกทีหนึ่ง ท่านเสร็จอยู่ในกุฏิหลายปี แล้วก็ไปทำการปลุกเสกใหญ่ในพระธาตุอีกทีหนึ่ง รวมการปลุกเสกน่าจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสามปีหรือห้าปีผมไม่แน่ใจนะครับ พอพระธาตุสำเร็จ ถึงได้เอาออกมาให้เช่าบูชา จึงมีชื่อรุ่นว่าสัมฤทธิ์ผลนะครับ สัมฤทธิ์ผลดังใจหมายนะครับ มีตอกหมายเลขตอกโค้ดนะครับผม เหรียญที่สองนะครับผม ที่จะมานำเสนอก็เป็นเหรียญฝาบาทนะครับผม เหรียญทองทิพย์หน้ากากเงิน อยู่ในชุดเดียวกันเป็นชุดกรรมการนะครับ หมายเลขห้าสิบสามเหมือนกัน เป็นรุ่นที่น่าใช้มากนะครับผม เป็นรุ่นยอดนิยมรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับนะฮะดูความสวยงามนะครับ ออกแบบเป็นพญานาคนะครับ เป็นพญานาคเนื่องจากองค์พระธาตุศรีบางไทรนะครับ มีลักษณะคล้ายๆ องค์พระธาตุพนมนะครับ แต่ย่อส่วนลงมาให้เล็กกว่านะครับผม จึงได้อัญเชิญองค์พญานาคไปอยู่ในเหรียญนี้ด้วยนะครับผม เหรียญที่สามจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับผม เป็นเนื้อทองแดงหน้ากากเงินสร้างร้อยเหรียญเหมือนกันเป็นชุดเดียวกันนะครับชุดกรรมการ หมายเลขห้าสิบเก้าเหมือนกัน สร้างเสร็จแล้วก็ปลุกเสก
ก็พิมพ์ลงไป
พิธีใหญ่ในองค์พระธาตุนะครับผม พระธาตุเสร็จก็ทำการพิธี ทำพิธีปลุกเสกมหาพุทธาภิเษกในองค์พระธาตุ โอเคครับผม เดี๋ยววันนี้เท่านี้ก่อนครับผม